สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังนะครับ ลูกค้าออเดอร์มานะครับผม เป็นกระเป๋าหนังแท้นะครับผม หนังออยฟูอัพนะครับ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับผม ตอนนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือแค่เก็บงานนะครับผมนี่ ตอนนี้นี่ไอใบนี้ก็จะชินขอบเรียบร้อยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ข้างในนะฮะ ข้างในจะเป็นหนังเฟอร์นะครับผม หนังเฟอร์ลายเม็ดลิ้นจี่แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ งานเรียบร้อยนะครับ เป็นกระเป๋าหนังแท้นะครับผม หนังออยฟูอัพ สีดำนะครับ ออเดอร์มาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ทีมงานก็เลิกงานกันหมดแล้วนะครับผม เหลือแค่ผมคนเดียวนะครับ ที่เพิ่งเย็บงานเสร็จนะครับ ก็จะมีลูกค้าก็จะสั่งเป็นกระเป๋า หนังแท้ด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าทรงตั้ง ทรงตั้งยาวแบบนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้มีพนังนะครับ นี่มีพนังแบบนี้เลยนะครับผม ก็ใส่ตังได้แสนหนึ่งนะครับ ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผม แบบนี้นะครับผม ตั้งยาวแบบนี้นะครับ ลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมดห้าใบนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมี กระเป๋านะฮะ เป็นทรง ฮ่องกงแบบนี้นะครับ ทรงตั้งสั้นแบบนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นตั้งยาวแล้วก็ตั้งสั้นนะครับผมนะฮะ มีแบบยาวแบบสั้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เหลือแค่เย็บนะครับผม เย็บก็เสร็จนะครับ พรุ่งนี้ก็วันอังคารก็จัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับนี่ สวยงามนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็กดติดตาม ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ นี่นะ หรือว่าเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเป็นกระเป๋าหนังแท้นะครับราคาส่งนะครับผมจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับผมก็ สามารถทัก เข้ามาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม ห้า สอง หก เจ็ด นะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับตอนนี้ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวก็เย็บเย็บเสร็จก็ได้เวลาเลิกงานนะครับผมพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวให้เด็กๆนะครับอ่า คิว ซี ตรวจเช็คคราบกาวแบบนี้เลยนะครับนี่เราจะเช็ดออกให้หมดเลยนะครับ